และมังมินทราครับ
ลุงครับ
หลานลุงเจ้าไม่ต้องกลัว
ไม่รู้ว่าแม่เนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง
ถ้าพ่อเจอหน้าแม่เจ้าแล้วยังไม่ยอมรับ มาพอดีเลย
แม่ ล้อเล่น
นี่มัน แม่ลูกกันจริงป่าวะเนี่ย
ดูสิว่าแม่พาใครมา
ใครอะแม่
รามิน
พ่อไง
พ่อขอโทษ
พ่อ เขามากราบลูกก่อน
แม่ แม่ก็พูดง่ายจริง
ไม่มีใครหาหรอก
ๆยังอยู่อีกเนี่ย
ใครอะแม่
แม่คนที่สอง
เอาพยา
ไป ให้มันอยู่ที่เป็นทางไป
พ่อจะไม่ทิ้งลูกไปไหนอีกแล้วใช่ไหม
วันนี้พ่อมาขอโทษลูก ที่วันนั้นพ่อทำร้ายลูกไปเพราะว่าจำไม่ได้และสิ่งสำคัญที่สุด เจ้ามาโตแล้ว พ่ออยากให้เจ้าได้บวชทดแทนพระคุณแม่พระคุณพ่อ
ได้กับพ่อถ้าหากว่าเป็นความต้องการของพ่อและแม่ ผมก็ทำให้ได้ครับ
บวชวันนี้เลย เธอ ไปหาหมอยัง
โกนหัวเข้าวัดเพื่อตัดปัญหา
แม่จะมาแล้ว
ไปหาหมอ
บวชเสียที่ดีกว่า
ก่อนนะ
คนเห็นหน้าคงเซ็ง ฉันต้องมานาน
อยู่ทางไหน
ของคนพาลนักเลง
มาเอารถส่วนตัว
บางเหตุ ก็เป็นคนเก่งเพ่งเล็งรังเกียจเหยียดหยาม ไปพบคนร้ายจึงได้มัวมองเพื่อนเขาชวนขึ้นลอง เราก็ต้องทำตาม
เดี๋ยวมาใจเย็นๆ
ต้องเสื่อมศักดิ์ศรี พลอยเมียงาม แต่น้องไม่เคยมองข้าม ทุกอย่างฟังข่าว ลือ โก วัยรุ่น เอาผลละบุญมาฝากบวชตอนนี้ด
เสียงีใกล้มาแล้ว
มา กบวชแล้วท่องหนังสือ บวชเพื่ออวดโชว์ว่าจิโกล้างมือก่อนกู นั้นเป็นคนดื้อก็คือผู้ชายที่ดี บวชแล้ววันนี้เป็นที่แน่นอนนาคจิโกลาก่อนขอลาพักผ่อนกันที ถ้าศึกเมื่อไร ก็
เออ
ได้แฟนดี พวกพ้องทั้งน้องและพี่ หวังดีมาบวชร่วมบุญ
ใช่ปะเนี่ย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พ่อหมอ
ต่อเลยเหรอ
พอหรือยังจ๊ะพ่อหมอ
ไม่พอจ้ะ
โอ้โหมันเอาถุงมาใส่ด้วย
โอ้โหเอาถุงมาใส่
วันนี้ไม่ทะลุเป้าเหรอ
กูก็ใส่กระเป๋าก็พอแล้วมั้งเอาไปด้านหลังด้านหลังเลยพ่อหมอ
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
โอ้ยนี่มาทั้งครอบครัวเลย
ทั้งครอบครัวจะมาทั้งครอบครัว ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ น่าจะหมดแล้วล่ะ ขอบคุณมากครับ ครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ ครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ ไม่น่ามีแล้วล่ะ
อย่าไปยืนหน้าเตาครับเดี๋ยวไม่หอน
ยืนเลยนะ ยืนเลยนะ
ตู้
นึกจะเล่นเหี้ยแล้ว
มุกอะไร
เตา
สงสัยจะดึก
เออ
สวัสดีครับสวัสดีครับจะอย่าเรียกหมอจ๋าหมอจ๋านู่นหมาจ๋อหมอเขาถือ
พ่อหมอจ๋า
ที่หลัง
ไปพ่อหมอไป
ไม่ต้องมาร้องเพลง
อะไรนะ อะไรนะ
อันนี้ไม่เกี่ยวนะไอ้เหี้ย
ไม่เกี่ยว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 
อ้าว
อ้าว
มาเก็บรวมหมดไม่เกี่ยวไม่ได้
ไม่เกี่ยว อ่ะถือไว้ลูกถือไว้
สวัสดีจ้าพ่อหมอ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อุ้ยมาทันเลิกทันยามเลยขึ้นมาก่อนค่ะขึ้นมาก่อน
เชิญเลยค่ะหมอ
อ่ะแล้วเจ้าภาพไปไหนครับเจ้าภาพ
อ๋ออยู่ด้านในจ้ะ
ไม่ เจ้าภาพงานเนี้ยครับเจ้าภาพ งานนี้ไปไหนครับ
เอาก็จะเดินอยู่แถวนี้แหละ
อ๋อครับครับ
เชิญค่ะพ่อหมอ
อ๋อเห็นหมอมาขึ้นรถหนีไปเลย
ช่วยไหมหมอช่วยไหมหมอ
อ่ะช่วย
ขึ้นมาขึ้นมา
เตะ
เรียกแล้วเรียกแล้ว
อ่ะ
ถุง
แหมมึงนี่เนาะ
ปากเปาะ
ช่าง เซาะแซะเหลือเกิน
ได้ยินพอดี
ดึกเพราะหมอเนี่ยแหละ
เออนะไม่เป็นไรหรอกถือว่าให้หมอทำมาหากิน เอาขึ้นอย่างนี้เลย
ทางนั้นเลยจ้ะขึ้นทางลัดเลยจ้ะ เชิญจ้ะเชิญจ้ะอุ้ยมาทั้งครอบครัวเลย
สีมานี่สีอย่าไปเดินถึงเด็ดเดี๋ยวหมากัดเอา
โอ้ยเอาเมีย
อีสีใครเขาแต่งตัวให้มึงเนี่ย
มาด้วย
งานนี้เขาบอกงานใหญ่
อีสีมึงไปโดนรถชนหน้ามาปะเนี่ย ทำไมหน้ายับจังเลย
เชิญข้างในเลยจ้ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวจะเลยเลิกเลยยามข้างในเลยจ้ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
เชิญเลยค่ะ
มาทำเอาหลบสิจะทำขวัญ
เดี๋ยวเดี๋ยวมา ออกมาก่อนเลย
อะไรวะอะไรวะ
อะไร
ออกก่อนเลย
ทำไมอ่ะ คืออะไรวะ
ล้างเท้าก่อนแล้วมันไปเปิดในบ้านเขา
อ๋อมันเข้ามุกล้างตีนได้ไงวะ
มันบอกมันจะฉีกมันบอกกู
โอเคโอเค
อ่ะล้างเท้านะหมอ มึงร้องทำไมเรา
โอ้โหหนาวซะด้วย
บ้านนี้แปลกนะ
ทำไมจ๊ะ
ล้างตีนเย็นจะลองตุก สวัสดีครับ
อย่าสนนะลูก
อันนี้ใครครับเนี่ยใคร
ขำมาก
อันนี้ใคร
พ่อนาค
อ่ะไปตามหน้าเขาสิไปตามหน้า
ครับได้ครับ
จะได้ทำพิธีกันเลย
มาแล้วครับ
ใครอะ
พ่อนาคครับ
ไปตามหน้า
รอแป๊บ มาแล้วครับ
มึงไม่ได้ไปไหนเลยนะ
เดี๋ยวมาช้าครับ
อันนี้ใคร
พ่อนาค
อ่ะโอเคนั่งนั่งไม่เป็นไรไม่เป็นไร เฮ้ยเหนื่อยจังเล่นพวกมึงเนี่ย
เหมือนกัน
เอารองเท้าขอโทษขอโทษลืมถอดเอาไว้ข้างล่าง
เอาไว้ เอาไว้ข้างนอกก็ได้มันจะกลัวหาย
ลืม พอดีเอาเมียมาด้วยเอาลูกมาด้วย
โอ้มาทั้งครอบครัวเลย
จ้ะ ก็จะมาทำขวัญนะก็เดี๋ยวเชิญญาติสนิทมิตรสหายเดี๋ยวนั่งเป็นวงกลมเดี๋ยวจะได้เวียนเทียนกัน
พี่ถามเจ้าภาพสิ
อะไร
มีครีมทาผิวไหม
โอ้ย
อากาศ
ไอ้ต๊อบหนังขามึงแข็งมาก
อากาศเย็นผิวแตก
เหมือนงูลอกคราบยังไงก็ไม่รู้
นั่งก่อนสีเดี๋ยวพี่ซื้อครีมให้อ่ะเดี๋ยวก็จะเริ่ม
หนังดำเป็นหนังงูเลย
ตั้งนะโมแล้วก็ประชุมเทวดากันซะเลยทีเดียว
ค่ะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
อ๋อ
อะไรลูก
อยากได้รถตัก
แป๊บนึงลูกแป๊บนึง แป๊บนึงลูกแป๊บนึง พอทำขวัญก่อน นะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต โอ๊ย มึงจะมาเล่นอะไรตอนนี้มึงทำขวัญกูเนี่ย เอาไปเก็บ
ขอทำงานลูกเอาไปเก็บลูกไป
เลอะเทอะไปหมด ขอโทษนะขอโทษนะลูกพอดีลูกเด็กมันซนก็อย่างนี้แหละ
อย่าบ่อยอย่าบ่อย
ครับขอโทษครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
อ๋อ เป่าลูกโป่งให้หน่อย
ขอเป่าลูกโป่งแป๊บนึงนะ พอดีลูกยังเด็กอยู่ก็อย่างนี้แหละ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเคลียร์พื้นที่ให้ขออนุญาตเดินนิดนึงค่ะหมอ
โทษทีพอดีลูกฉันเนี่ย เป็นเด็กพิเศษ ไหวไหมพี่
ไปหาหมอ
ไม่ไหวก็อย่าฝืนนะพี่นะ
มันมึนหัวหน้ามันมืดปุ๊บปุ๊บปุ๊บมา นะโมตัสสะภะคะวะโต
อ๋อ เป่าให้หน่อย
ขอโทษนะแป๊บนึงนะโอ้โห
เฮ้ยทำไมไปกวนพ่อเขาลูก
ไม่เอาลูกไว้บ้าน
สีช่วยหน่อยพี่ไม่ไหวพี่ไม่ไหว
พ่อเขาทำงานลูกเอ้ย
เดี๋ยวพี่ไม่ไหวพี่ไม่ไหวช่วยหน่อย ไหวไหมเนี่ย
พี่มันหักเลยอะ
ฟันหักอยู่แล้ว
เป่าเองเป่าเอง อย่าไปกวนพ่อพ่อทำงานก่อนทำงานก่อน
แย่จริงช่วงนี้แย่มาก
พ่อเดี๋ยวเริ่มพิธีก็
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะ
เป่าให้หน่อย
โอ้ยทำไมอย่างนี้
เป่าหน่อย
จะทำงานไม่ต้องทำกันแล้ว
พ่อจะทำงาน
โอ้ย
เป็นเด็กพิเศษนะครับ กวนพ่อตลอดเวลาติดพ่อลูกติดพ่อ
ไม่ต้องเล่นไอ้เด็กเวร
พ่อ
พ่อไม่ต้องเล่น
พ่อ
ไม่
เป่าให้หน่อย
กูให้แล้วลูกเก็บไปก่อนเถอะให้พ่อทำการก่อนนะ
แข็งเลยนี้
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต ไอ้ติงแท่งจ้า อะไรของมึงเนี่ย ไม่ต้องเล่นพอ นั่งเฉยๆแม่งจะไม่ต้องบวชกัน
อยู่เฉยๆ
เหนื่อยว่ะ
จริงเชียว
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต โอ้โหมึงยังไงวะไอ้พวก มึงเป็นเด็กยังไงวะ
หมดแล้วล่ะคงหมดแล้วล่ะนี่พอแล้วพอแล้ว
ไอ้เด็กเวรนี่ เดี๋ยวส่งไปอยู่บ้านเด็กกำพร้าเจ้ามึงนะฮึ
ปล่อยพ่อทำงานก่อน
คุณหลาน ถึงไหนแล้วเนี่ย นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ รับขนมจีบซาลาเปาเพิ่มไหมคะ โอ้โหกูจะพูดคำไหนก็มึงเนี่ยไม่ต้องเล่นไม่ต้องเลิก
อุ้ยไปสรรหามาจากไหน
เลิกทั้งหมด น่ารำคาญ
หมดแล้วพี่ตามสบายเลยพี่
ด้วยความรักลูกของหมอขวัญหมอขวัญจึงหอมลูกชาย
นะโมตัสสะ ใครจะหอมสภาพเนี้ย
หอมลูกชาย
ลูกเรานะพี่
เท่านั้นยังไม่พอ จูบปากลูกชาย จูบ
ลูกติดพ่อลูกติดพ่อ
โอ้ยเด็กเหี้ยเอาลิ้นออกมาด้วยเดี๋ยวก่อน
รักลูกรักลูก ไม่คนรักลูก
เอางี้หนูจะได้ไม่กวนพ่อ
พิเศษพิเศษ
เรียนออนไลน์ เรียนออนไลน์ขอเวลาให้ลูกเรียนออนไลน์แป๊บนะ นะ เรียนออนไลน์ซะลูกจะ
สมัยนี้เด็กติดโทรศัพท์
อีสี ดูลูกด้วยนะ
จ้าจ้าจ้า
เด็กเรียนออนไลน์
เด็กสมัยนี้เลี้ยงง่ายมีโทรศัพท์ทุกคน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ไอ้เด็กที่พาน ให้มึงเรียนออนไลน์
พ่อ ครูโดนประกาศแล้ววะ
หนูลูก
มึงไปเอาโทรศัพท์ใครมาเนี่ย
โทรศัพท์หมีวะ